You look like a boy guy.
Lekker.
<laughs> Boy guy. อันนี้
Papaya from your garden in Thailand.
มักหุ่งพี่น้องให้ทายจากละ12 ยูโร 12 คูณ 35เป็นเท่าไหร่ทุเรียนด้วยอ่ะ durian กิโล ไอ้ย่างเข้าไปในห้างแล้ว แต่ว่าการ์ดอะนะ security เขาบอกว่าหนึ่งครอบครัวให้เข้าไปได้หนึ่งคน ไอ้ก็เลยต้องย่างออกมาให้พ่อใหญ่ไปซื้อ
What are you doing, KPP?
Hello, hi everybody. Today go shopping. <laughs> อุ้ยใส่จากเสื้อเกือบจะสวย สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุคนมื้อนี้ไอสิไปช้อปปิ้งอีกหนึ่งวันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าไอจะป้องกันตัวเองมากกว่าเดิม เพราะว่าไวรัสเพิ่มขึ้นเท่าโตเลยจ้ะไอสิใส่อันนี้ไผสิแนมไอไปซื้อโลกก็อย่าเพราะว่าฝรั่งนะเขาบ่ค่อยใส่หน้ากากกันหรอกจ้ะแต่ไอบ่แคร์ไอสิใส่มันนี่ไอย่านจ้ะ ไอใส่ถุงมือพร้อมได้มันนี้ <laughs> Have to protect myself โอเคไผสิว่าจังไดก็อย่าเพราะว่าฝรั่งเขาบ่ค่อยใส่แนวปิดปากบ่ค่อยใส่ถุงมืออีหยังแบบนี้แต่ว่าอายอยาก save เจ้าของเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนใกล้ตัวของอายเด้อจ้าที่เป็นไวรัส ก็คือเพื่อนของน้องชายลุงอะ ถอดก่อนเนาะยังบ่ไป เป็นไวรัสแล้วจ้ะแล้วก็รัฐบาลออกนโยบายใหม่ <laughs> ออกนโยบายใหม่ออกกฎหมายของโควิดแล้วจ้ะให้ ไปช้อปปิ้งได้อาทิตย์ละครั้ง แต่ก่อนคือไปทุกวันแค่เรามีใบอันนี้เรามีใบแต่เราก็ต้องไปอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็เวลาที่เราไปช้อปปิ้งแบบนี้นะ หนึ่งรถเข็นนะ ต่อหนึ่งคนถึงสิเป็นคนในครอบครัวก็อย่าจ้ะห้ามอยู่ใกล้กัน1 เมตร อันนี้คือฟังวิทยุมื้อเช้านี้นะจ๊ะแต่บ่รู้ว่าเขาจะประกาศใช้จริงหรือบ่เนาะได้ไปเปลี่ยนถุงมือจ้ะเมื่อกี้ถุงมือมันใหญ่นะ ป้องกันเจ้าของ Let's go. Before I go, before I leave, I will show you ซากุระมานี่ ซากุระฝรั่งเศสฝรั่งเศส have also ซากุระ cherry blossom, so beautiful. คิดฮอดเกาหลีเลยจ้ะ แล้วก็เต็มไปด้วยดันดีไลออน everywhere.
Everywhere dandelion.
Okay, let's go shopping. อุ๊ย เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถนนไม่มีรถเลย แน่นอนแน่นอนโควิดเธอแน่นอนมาก ร้านเอเชียจ้ะ You doing, darling?
I am wearing my mask and gloves to visit a shop now. Usually I wear that for doing some work at home when there is dust, but now I have to. Ah là là.
You look like a boy guy.
Lekker.
<laughs> Boy guy.
ตอนนี้ ไอฮอตร้านเอเชียแล้วนะจ๊ะ ร้านนี้ไอเพิ่งมาเทื่อแรก โอเค นะ ส่วนมากแล้วสิเป็นของคนจีน ใบมะกรูด ไว้ต้มยำ อันนี้มันนะคะ
You have the sauce here. Mm.
นี่คือแกงแดง
Ah, they have a Thai.
อันนี้เป็น
Okay.
ไทย หลายอย่างเลยจ้ะพี่น้อง ทำไส้กรอกอีสานมันเป็นไหนนะ ไม่พบเลย ไม่มีน้ำซุปอ่ะ นี่พะแนงพะแนง แกงพะแนงเดี๋ยวสิเฮ็ดแกงพะแนง 3 ยูโร ไทย มีน้ำผึ้งด้วย น้ำผึ้ง
Kimchi. <laughs> You have your beans?
อืม ผักต้ม
Yeah.
ผักลวกอะไรเนี่ย
You got, ah, perfect.
อันนี้เป็น ถั่วเนาะ 3 ยูโร
Okay.
100 กว่าบาท ผักบ่หลายจ้ะ นี่จ้ะ ก็สิต้นพริก
Your chili.
2 ยูโร
Yeah.
ประมาณ 70-80 บาท เอาจะซื้อสามแพ็ค ครบแล้ว นี่ก็มีเลยจ้ะ ถั่วพู 40 บาท 40 50 บาท เขียวละบาท
Yeah, the papaya, huh?
อ้าว
But is it cheaper than the
พี่น้อง มีอันนี้นำจ้ะ
one you saw before?
อันนี้
My God. Papaya from your garden in Thailand.
มักหุ่งพี่น้องให้ทายจากว่า12 ยูโร 2 คูณ 35เป็นเท่าใด เดี๋ยวสิบอกราคาทีหลังนะจ๊ะ เกือบหน่วยละ400หน่วยหนึ่งนะจ๊ะต่อลูก จะเป็นมะม่วง
Mango.
ก็เอา หมูยอ หมูยอจาก เวียดนาม ส่วนนี้เป็นกุนเชียง
What is this?
มันก็จี เบียร์ไทยก็มีนะจ๊ะเป็นเบียร์สิงห์ บ่แพงขวดละ70 บาท
Chang.
ที่ไหนอ๋อได้ครับช้างออโซ
Yeah. Chang.
ช้าง2 ยูโร 60 70 80 ก็
Take one or two small one.
ไปใส่กับบ่เคยขัดใจช้างมากหลายจ้ะเบียร์ช้าง
And see the Japanese acai?
เอาไป เดี๋ยวพูดอะไรกันวะ
No, no, no. From
เบียร์ช้างขวดละ2.0ประมาณ100ขวดละ100พริกออกซุปปลาหมึกยักษ์
What is this?
ปลาหมึกยักษ์ออกซุป20 ยูโรหน่อยโพด
Close, huh?
หมูยอ กินหมูยอดีกว่า
What's that?
I don't know must be หมูยอ อันนั้น ก็มันแหลมแค่ไม่เป็นแบบอันเป็นใส่กรอกเลยล่ะ ไฟวัน อันนี้เป็นเครื่องต้มยำจ้ะ เครื่องต้มยำมีขิงข่าตะไคร้พริก 70-80 บาท หลายอย่าง อันนี้เป็นตะไคร้เอาไว้ตำ
What is this?
This is oh
Okay, I see what it means, yes.
lemongrass
Yeah.
เอาบ่เอาหรอก God, I see what is important for me. พี่น้องมีทุเรียนด้วยอ่ะ durian กิโลละ14ก็ประมาณ5-6 กิโลกว่าเกือบ1,000 2,000
Unbelievable that they have some durian.
นี่เป็นกีบนะนี่เป็นกีบ นี่จ้ะเป็นภู ภูละ18 800 บาทสองภูนี่
And how much is the durian complete? 14
14 per kilo.
Per kilo, yes.
Yeah, this one two
Yeah.
is 18. ยี่ห้อนี้แซ่บแซ่บเลยจ้ะมันเป็นเส้น
You remember that you have already a lot, huh?
ขนมจีน ของ เส้นขนมจีนของเวียดนาม You want spring roll?
Yeah, but it's frozen. We cannot take now.
ซื้อน้ำจิ้มไก่เอาไว้จ้ะอยู่นี่มีแค่น้ำปลา น้ำปลาปลาปลาหมึกแต่บ่มีปลาร้าจ้ะ No ปลาร้า
My God, it's perfect, huh, here. Huh?
I don't have, they don't have.
Are you sure? You have to ask them at the cash. Maybe they have.
นี่อันยังบ่เคยเห็นเลยแต่มันเป็นตำไทย
Vinegar?
No, <laughs> ส้มตำไทย dressing อันนี้เป็นน้ำยำขวดละตก70-80 บาทประมาณ ลองเบิ่งเนาะเผื่อมันแซ่บมันเป็นน้ำปรุงส้มตำถือพร้อม I will try it first time for me, okay? I don't know it's good or not. They have also เนี่ย for ต้มยำนะเนี่ย
You have all your noodle here. Mama.
อันนี้เป็นของไทย
And the mama.
ใช่ไทย
Oh la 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 la.
เอามาจากร้านไทยแล้วจ้ะเดี๋ยวอาจะพาพี่น้องไปซื้อของในร้าน ในห้างเห็นเนาะไป The trolley look very big for me อะ
Mm. <laughs> Yes.
รถเข็นขึ้นหน่อยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าอายย่างเข้าไปในห้างแล้ว แต่ว่าการ์ดอะนะ security เขาบอกว่าหนึ่งครอบครัวให้เข้าไปได้หนึ่งคนไอก็เลยต้องย่างออกมาให้พ่อใหญ่ไปซื้อของเนาะทุกคนเลยด้วยจ้าบ่แม่นแค่ครอบครัวไอคือทุกคนเขาเข้มงวดแฮงเลยเดี๋ยวนี้นะฝรั่งเศสคือแบบว่า ตามกฎตามระเบียบคือ ห้ามให้ไปนำกัน แล้วก็ให้ห่างกัน1 เมตร ใส่ถุงหมอกถุงมือป้องกัน เดี๋ยวไอซิทาพ่อใหญ่อยู่ในรถนี่แหละเดี๋ยวเราออกมาจังขนของซอยดาวเนาะฮ้อนฮ้อนแดด Are you okay, darling? <laughs>
Man.
How to shopping alone here?
Oh my God, it's horrible, a lot. And it's a big, do you remember the how it was?
Yeah.
It's much bigger than the cafe.
Okay. I do it.
No, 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 ça va, ça va.
Is your back okay? Your back?
No, my back is okay.
Okay.
Yeah.
ไอสิยกของหนักๆวันนี้เพราะว่าไอบ่อยากให้เพิ่นเจ็บหลังเพิ่นบอกโอเค
Nice pizza.
<laughs>
And the chicken, roast chicken ready to eat for you.
โอ้ย diet.
You will be shaking
I'm diet.
when you come back home.
No, we get what we need.
Yeah,
This is โอ เค พี่น้องจ๋า
quite, quite a lot. Yes.
สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนป้าบ๊ายบาย See you again.
Bye bye. สวัสดีครับ.